อันนี้เอาขึ้นนี่เหรอ
พี่นิวอย่าลืมผงซักผ้า
จัดของขวางทางแล้วฉันจะเดินยังไง
ฮะ ซอพันล่า
ใครเหรอมะเหมี่ยว
ซอพันล่า เจ๊บอกว่าถ้าซอพันล่ามาให้ดูแลเป็นอย่างดี
ทางนี้ก็รกแล้วฉันจะเดินเลือกของทางไหนได้เนี่ย
ซอพันล่า สวัสดีค่ะ วันนี้ซออยากได้อะไรคะ
ฉันจะกลับละ ร้านก็รกเสียอารมณ์
ลูกค้า วี ไอ พี เหรอ เออซอจะกลับแล้วเหรอคะ
ร้านรกขนาดนี้จะให้ฉันหาอะไรคงหาไม่เจอหรอก
ใจเย็นๆนะคะ ซอพอดีว่าจัดร้านใหม่อะค่ะ
ซออยากได้ตัวไหนบอกมาเลยค่ะ เดี๋ยวพวกหนูหาให้
ฉันอยากได้ลิปจิ๋วเบอร์แปด
ได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เอาไว้อยู่ในนี้เลยนะ ได้แล้วค่ะซอรับตัวไหนเพิ่มอีกไหมคะ
พอแล้วแค่นั้นแหละ
ได้ได้ค่ะ คิดเงินที่เคาน์เตอร์เลยนะคะ
เดี๋ยวมะเหมี่ยว ไหนบอกซอ วี ไอ พี ซื้อแค่อันเดียวเนี่ยนะ
ซอเขาใช้เงินประหยัด
สวัสดีครับ มาสมัครงานครับ
ชื่ออะไรล่ะ
ชื่อท็อปครับ
ตอนนี้รับแค่พนักงานส่งของ ขี่รถมอไซค์ตากแดดได้ไหมล่ะ
ได้ครับ ผมเฮ็ดได้ซุอย่าง
พี่พรติดต่อมิทีนได้ยังจะได้เวลาถ่ายแล้วนะ
ยังเลยปิดเครื่องเนี่ย
เอ้าและเต๋าล่ะ
เต๋าก็ไม่รับเนี่ยโทรหาหลายสายแล้ว
ท็อปท็อปไปส่งของให้เจ๊หน่อยมีออเดอร์
เต๋าติดต่อไม่ได้
ครับเจ๊ เจ๊ครับมีเงินค่าของครับ
พี่พรติดต่อได้ยังพระเอกน่ะ ใครอะ
เจ๊คะ มีออเดอร์ต้องไปส่งลูกค้าอีกไหม
ไม่มีแล้วมีอะไรหรือเปล่า
งั้นหนูขอยืมก่อนนะคะเจ๊ ไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่ครับไปใส่ครับไปใส่ครับ
ท็อปรอนานไหม
ถ้าโดนเติบแล้วครับเฮ็ดอีหยังอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดสั่นทำไมท็อปตั้งใจเล่นหน่อยพูดกระตะกุกตะกัก
ผมตื่นเต้นครับ
แกจะตื่นเต้นอะไร เล่นให้มันดีๆหน่อยเร็วโอ๊ยเอาหนึ่งสองสาม
แม่กีดกันไม่ให้เรารักกัน
<laughs>
จะหัวเราะทำไมท็อปนางเอกเขาร้องไห้ดีแล้ว
ก็เพิ่นฮ้องไห้เป็นตาอย่างหัว
อ่ะตั้งใจหน่อยนะเหลือฉากสุดท้ายแล้ว Action
ต่อไปนี้อ้ายสิดูแลนิวให้ดีที่สุดบ่ต้องย้านแม่เด้อ
จ้า เฮ้ย คลิปที่ลงไปยอดวิวเยอะมากเลยพี่พร
แม่นบ่ครับอีหลีบ่ครับ
แมนครับสิบล้านวิวแล้ว
หูเป็นย้อนพระเอกหล่อบ่นี่
มิทีนไอ้เต๋าแกโดนปลดออกแน่
อ้าวพร
น้ำพริกมาซื้อของเหรอ
ใช่ นี่เธอยังทนทำงานอยู่นี่อีกเหรอพร
อืม ยังอยู่
ทำงานมาตั้งสองปี ได้เงินเดือนเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เก้าพันเหมือนเดิมนั่นแหละ
เฮ้ย ร้านออกจะใหญ่โต ได้เงินเดือนแค่นี้เองเหรอ เอาเปรียบกันเกิน
ทำไงได้ก็ต้องทนอยู่ต่อไปอย่างนี้แหละ น้ำยาเช็ดกระจกคิงสเตล่าเช็ดกระจกใสสะอาดไม่เป็นคราบเลย ที่จริงน้ำพริกมันก็พูดถูกนะ
สี่ร้อยสามสิบเก้าค่ะ
ทำงานมาตั้งนานเงินเดือนแค่เก้าพันเจ๊เอาเปรียบเราเกินไปแล้ว เจ๊คะพี่ก็ทำงานที่นี่มานานแล้วพี่อยากขอขึ้นเงินเดือนค่ะ
ทำไมอยู่ดีๆถึงมาขอขึ้นเงินเดือนล่ะ
ก็พี่ทำงานอยู่ที่นี่มานานแล้วของอะไรมันก็ขึ้นราคาหมดแต่ค่าแรงพี่ยังเท่าเดิมอยู่เลย
เจเข้าใจนะแต่ว่าตอนนี้เจขึ้นให้ไม่ได้จริงๆ ช่วงนี้หน้าฝนยอดขายก็ตกแถมยิ่งนับวันอ่ะคู่แข่งของเราก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเห็นใจเจ๊หน่อยนะให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อนแล้วเจ๊จะพิจารณาดูอีกที
งั้นเจ๊ก็หาคนใหม่เลยนะคะขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะเจ๊
ฮะแค่นี้นะ
อ๋อพนักงานเต็มแล้วเหรอคะ ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะยังไม่ได้รับพนักงานเพิ่มเหรอคะ ค่ะค่ะงั้นไม่เป็นไรค่ะ ไม่ได้งานทำแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนใช้
พูดไม่คิดทำให้ชีวิตคนอื่นพัง คนพูดลืมแต่คนฟังไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิม
มอมอหนูจะเอาเล็บอันไหนดีหรือว่าให้พี่เลือกให้เลย
อันไหนก็เอาเลือกมาเลย
ทิดเม็ดผมหนูจะเอาอันไหนลูก
เอาทุกอันนั้นแหละ
อันนี้หนูเอาไหม
อืม
อันนี้ล่ะเอาอีกไหม
อืม ได้ได้
มอมอหนูจะเอาครีมเอาเซรั่มอะไรไหม เอ้าไปไหนถ้างั้นพี่เลือกให้เลยนะหนู คิดตังค่ะ
ฮะ พี่พีคซื้ออะไรทำไมเยอะจัง
อ่ะก็พี่ถามหนูแล้วหนูก็บอกว่าเอาเอาเอา
หนูไม่ได้คุยกับพี่ หนูคุยโทรศัพท์กับแฟนอยู่
คุยอยู่ไหนไม่เห็นคุยเลย
ก็หนูคุยอยู่นี่ อยู่นี่ไง เลือกมาเยอะขนาดเนี้ย หนูไม่มีเงินจ่ายหรอกนะ เอาออกเลย
เอาถ้างั้นก็เลือกออกแล้วกันหนูจะเอาอะไรบ้าง
เอาแค่นี้ค่ะ
เอาแล้วของพี่ล่ะ
ของพี่ก็เลือกเอาสิ อันนี้ของหนู
งั้นเอาอันนี้อย่างเดียวก็ได้
โอ้โห กล้อง iPhone เนี่ยชัดแจ๋วเลย
เธอใช้ iPhone อะไรอ่ะ
iPhone สิบสี่ Pro Max จ้ะ อันนี้พ่อเราซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด แล้วเธอใช้โทรศัพท์ของอะไรอ่ะ
ใช้ Android ใช้ไปพลางๆเฉยๆหรอก รอ iPhone สิบเจ็ด ออก
โห เธอจะใช้ iPhone สิบเจ็ด เลยเหรอ
ใช่หมามีจะซื้อให้ไม่มีเนื่องในโอกาสอะไรด้วยนะ ซื้อให้เฉยๆ
อุ๊ย นัมจู สีม่วงออกใหม่เหรอ
เธอเพิ่งจะรู้เหรอ ฉันใช้จนตัวจะขาวหมดแล้ว
หรอ น้ำยาอนามัยมิทีน เอาขวดหนึ่ง
ใช้อะไรขวดเล็กแป๊บเดียวก็หมดเอาขวดใหญ่ไปเลย
อุ๊ย ที่นี่มีครีมนภัสด้วยเหรอ สามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
ฮะสามร้อยเจ็ดสิบเก้าเลยเหรอ
เอากระปุกหนึ่งละกัน
หยิบให้ด้วยฉันเอาสองกระปุก กระปุกเดียวทาแขนข้างหนึ่งก็ไม่พอหรอก
โอเค โอเค อ่ะ คิดเงินค่ะ
เงินฉันจะพอจ่ายไหมเนี่ย ฮัลโหลแม่ โอนเงินให้หน่อยสิ
เมื่อเช้าแม่ก็ให้ไปแล้วนะชมพู่
มันไม่พอ โอนมาให้เลยตอนนี้ด่วน
ใช้เงินประหยัดหน่อยไม่มีเงินจะกินข้าวอยู่แล้วเนี่ย
เออ โอนมาเถอะ ซื้อของมีเงินจ่ายเขาเนี่ย จะทำยังไง
เออเออเออเดี๋ยวจะเบิกเจ๊ให้
ขอบคุณนะคะ
อ้าว ชมพู่เธอไม่คิดเงินเหรอ
เออโอเคโอเคไปแล้ว
พี่มิทีน
ว่าไงน้อง
ทำยังไงดีพี่ผมอยากชอบสาวคนหนึ่งตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว
ชอบก็บอกว่าชอบดีจู่โจมมาเลย
เลิกงานแล้วเหรอ
เอ้าเต๋าเรากำลังจะกลับบ้าน
นิว เรามีเรื่องจะบอกเธอ
เรื่องอะไรเหรอ
เออคือ เราชอบคนคนหนึ่งอ่ะ
ใครเหรอ
เออคือ เราชอบ
เอ้ย เรามีนะเต๋าลืมเลย เดี๋ยววันหลังค่อยคุยกันนะเต๋าเรารีบเรารีบ พี่มิทีน
น้องนิวเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยหรอกค่ะพี่มิทีนไปกินข้าวกันเถอะนิวหิวจะแย่แล้ว
ไป เต๋าไปบอกรักเขายัง
ผมไม่กล้าพี่มิทีน
เขาชอบอะไรก็ซื้อไปให้เขาดี รออะไรล่ะ
จริงเหรอพี่ เลิกงานแล้วเหรอ
อืม
อืมขอถามหน่อยสิเธอชอบอะไรเหรอ
อืมเราชอบตุ๊กตาหมีอ่ะแล้วถามทำไม
เปล่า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 ไม่มีอะไร
น้องนิวครับจุกุ
พี่มิทีน
นิวเลิกงานยังนะ
ไปกันเถอะค่ะพี่มิทีน
ไปเดี๋ยวพี่เปิดประตูให้
พี่มิทีน
เอ้าเต๋ามาได้ไง
นิว
อ่าเต๋านี่แฟนพี่เอง
อ๋อแฟน
เอ้าอย่าบอกนะว่าเต๋าเป็นน้องพี่มิทีนเหรอคะมีหน้าล่ะหล่อเหมือนกันเลย
เออเดี๋ยวรอกลับก่อนนะนิวพี่มิทีน ผมไปรออยู่บ้านนะพี่
พอลล่าวันนี้เธอได้อะไรมาใส่บาตรเหรอ
ก็มีไข่ต้มตั้งสองฟอง แล้วก็ขนมเทียนอีกตั้งสี่ชิ้นเนี่ย แล้วเธอล่ะได้อะไรมาน้ำพริก
ฉันได้น้ำพริกปลาทู เมนูประหยัดไม่เสียเงินสักบาท นั่นเธอเอาถุงมาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวใส่บาตรเสร็จเธอก็รู้เองแหละ โอ๊ยวันนี้ฉันรู้สึกอิ่มบุญ
มิก้าไปได้แล้วใกล้เวลาพระฉันเช้าแล้วมัวแต่กินอยู่นั่นแหละ
ชิ้นสุดท้ายแล้ว
เออนะเดี๋ยววันนี้ก็มีคนเอามาตากบาตรอีก
วันนี้จะเอาขนมเอลเซ่มากินเยอะๆเลย
สาธุ อิ่มบุญมากเลยวันนี้
ไป พระฉันเสร็จแล้วไปเก็บถาดข้าว
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเอามานี่ฉันจะถือช่วย
ไม่ไม่เป็นไรครับคุณนายครับไม่เป็นไรครับ
บอกว่าเอามานี่ไงฉันจะถือช่วย อือหือรสมะพร้าวรสโปรดฉันเลย โอ๊ยฉันพลาดไปแล้วกระติบข้าวมาเล็กเกินไป
นี่ฉันชอบรสวานิลา รสใบเตยสามีฉันก็ชอบ
พอดีเลยเก็บไปให้สามีกินกับกาแฟตอนเช้า
ฮะขนมหมดเลยป้าสองคนนี้มาวัดทีไรขนมหมดทุกทีเลย
อะไรยะฉันไม่หยิบก่อนตัวเองมาช้าแล้วจะมาโวยวายทำไม
ผมชอบกินเอลเซ่เอาเอลเซ่มา
นี่มันของฉันฉันก็ชอบกินเหมือนกัน
เอาเอลเซ่มาผมอยากกินเอลเซ่
โอ้โห ป้ากะจะเอาไปเปิดร้านขายเลยไง มาทำบุญเอาไข่ต้มมาฟองเดียว แต่ตอนกลับหอบเอลเซ่ซะเต็มตะกร้าเลยนะป้า
ก็เอลเซ่มันอร่อยฉันชอบกิน
ก็ไม่คิดจะแบ่งคนอื่นเลยเลยไงครับ แต่งตัวดีมีฐานะ แต่มาแย่งขนมเด็กวัดกิน เนี่ยนะ
พอลล่า เธอเอาให้เด็กนั่นไปเลย เดี๋ยวเธอมาแบ่งเอากับฉัน
เอาไปไอเด็กวัดพวกนี้ เสียแผนฉันหมด
ว้าว กินชาไทย อือหือ น่ากินมาก
กินทีไรก็อร่อยทุกที ฟินสุดๆ
ขนมเอลเซ่ถูกใจถูกใจ ใครๆก็อยากชิม
ใครๆก็อยาก
อุ้ย cushion จะหมดแล้วอยู่ที่บ้านซื้อไปเผื่อเลยดีกว่า
อุ๊ย cushion ตัวนี้ที่บ้านหมด แต่ว่าแบบกระปุกแพงไป เอาแบบซองดีกว่า สิบเก้าบวกห้าสิบ
กลิ่นนี้ก็หอม เอากลิ่นนี้ด้วยดีกว่า เอากลิ่นนี้ด้วย มะเหมี่ยวเธอไม่เอาโลชั่นน้ำหอมเหรอ
ไม่อ่ะ ไม่จำเป็น จะเกินงบแล้ว เอาสบู่นี่แหละสุดท้าย พอ
คิดเงินค่ะแม่ค้า
ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ
โห ชมพู่ เธอซื้อหมดตั้งว่าเป็นพันเลยเหรอ
ก็ปกตินะ แต่เนี่ยยังน้อยไปนะเนี่ย
เธอรู้จักประหยัดหน่อยสิ เก็บเงินไว้ใช้ยามจำเป็นบ้าง อันนี้มาซื้อของไร้สาระจนหมด
ฉันหาเงินมาไว้ใช้นะไม่ได้หามาไว้เก็บ มันเป็นความสุขของฉันในการใช้เงิน จะให้ฉันเป็นแบบเธอน่ะเหรอ จะซื้ออะไรทีก็คิดคำนวณอย่างนั้นแหละปวดหัวตาย
เขาเรียกว่ารู้จักวางแผนการใช้เงินจ้ะ กลางเดือนเงินหมดอย่ามายืมฉันละกัน
จ้าไม่คนประหยัด
อ้ำ
คะพี่พร
มาเก็บ
เก็บอะไรพี่พร
นี่ไงถังขยะก็มีทำไมไม่ทิ้งมาทิ้งใส่พื้นทำไม ต้องให้บอก พี่นิวไม่เห็นเหรอคนถูพื้นอยู่อ่ะเดินเข้ามาทำไมรองเท้าก็ไม่ถอด
แต่มันเป็นรองเท้าใส่ในบ้าน ปกตินิวก็ใส่ทุกวันนะคะ
แต่ช่วงนี้มันหน้าฝนรองเท้ามันเลอะไปถอด
ค่ะค่ะค่ะ ขอโทษค่ะพี่พร
อุ้ยวันนี้ลูกค้าสั่งของเยอะมากเลย ต้องไปช่วยพี่พิกจัดของแล้วเนี่ย
ชมพู่
อะไรแม่ตกใจหมด โอ้ยแม่
ประตูมันมีที่จับทำไมไม่จับมาจับกระจกทำไมฉันเช็ดไปหมดแล้ว
ขอโทษค่ะแม่
มะเมียว
อะไรแม่
ทำไมมาวางแก้วน้ำตรงนี้เห็นไหมเนี่ยว่ามันหก
แล้วจะให้หนูวางตรงไหนล่ะ
โน่นเอาไว้หลังบ้านหิวก็เดินไปกินอย่ามาวางไว้แถวนี้เดี๋ยวลูกค้ามาคิดเงินเดี๋ยวมันเลอะเอาไปเก็บ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่ละมื้อแต่ละเดย์